คุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชานะ
ครับ
ก็บอกว่าในกรุงเทพนี่ก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มาจากท้องถนน
ครับ
ดังนั้นในช่วงที่เกิดวิกฤตเช่นนี้การขอความร่วมมือให้ work from home นะ เป็นการลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนน
อือฮึ
อย่างเช่นกระทรวงทสของท่านเนี่ยนะ
ครับ
ได้มีมาตรการขอความร่วมมือจากเพื่อนๆข้าราชการประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ work from home
อือฮึ
<laughs> เหมือนเหมือนโควิดเลยนะนี่ ซึ่งจะสามารถปรับลดปริมาณรถยนต์บนถนนไปได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะถ้าจะสังเกตเมื่อต้นปี หกสาม ในช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็มีการ work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นนะนะ อากาศในกทมจะสดใสเลยทีเดียวนะ ดังนั้นเห็นได้ชัดว่าการลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนนจะลดปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ไปได้โดยทันที ดังนั้นการ work from home ไม่ได้เป็นมาตรการที่จะขอให้อยู่บ้าน เพราะ ดังนั้นการ work from home ไม่ได้เป็นมาตรการที่ขอให้อยู่บ้าน เพราะอากาศอยู่ในขั้นย่ำแย่ แต่เป็นการลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนนด้วย
ครับคือจะไปลดต้นเหตุมันด้วยนะฮะ
อ่ะถ้างั้นผมพรุ่งนี้ให้
อยู่บ้านใช่ไหม
ให้คุณแอนมาคนเดียวนะอืม
อ๋อ ขณะที่ไหนๆเรื่องนี้แล้วก็ชัดเจนลงไปนิดนะฮะคุณปิ่นศักดิ์สุรัตน์วดีเพื่อนรันอธิบดีกรมควบคุมมลพิษหรือคอพนะ ก็ไปแถลงที่ทำเนียบรัฐบาลเรื่องของสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บอกว่าปัจจุบันค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับเกินมาตรฐาน และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะประเทศไทยตอนกลางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคใต้นอกจากนั้นในกรุงเทพมหานครและเมืองขนาดใหญ่ก็พบว่าอยู่ในระดับสีแดง ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนอกจากนี้สิบห้าจังหวัดที่มีจุดความร้อนสูงสุดประกอบไปด้วยกาญจนบุรีชัยภูมิตากเพชรบูรณ์ นครสวรรค์ลพบุรีลำปางเชียงรายพะเยาราชบุรีแพร่เชียงใหม่กาฬสินธุ์อุตรดิตถ์และนครราชสีมาท่านอธิบดีปิ่นศักดิ์ก็บอกว่า ทั้งนี้ในวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะห้าวันนี้วันที่สองใช่ไหมฮะในวันที่ห้ากุมภาพันธ์วันที่ห้าก็คือวัน วันอาทิตย์ใช่ไหม ศุกร์พรุ่งนี้สามสี่ห้าวันวันที่ห้านะฮะวันอาทิตย์ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะลดอยู่ในระดับ ปานกลาง
อืม
จากนั้นวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ ก็จะลดลงอยู่ในระดับค่ามาตรฐาน ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ แล้วก็ท่านอธิบดีปิ่นศักดิ์ก็บอกว่าอย่างไรก็ตามท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับให้มีการป้องกันอย่างเข้มงวดโดยให้มีการ work from home ลดการก่อสร้างการเผาในที่โล่งแจ้ง ประชาชนกลุ่มเสี่ยงก็สามารถตรวจสอบและดูแลตนเองได้ผ่านแอปพลิเคชัน Air โฟร์ ไทย
อืม
เพื่อให้ทราบถึงสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วนประชาชนในพื้นที่กรุงเทพนะฮะสามารถตรวจสอบได้ผ่านแอปพลิเคชัน Air บี เค เค เอ ไอ อาร์ แล้วก็ บี เค เค กรุงเทพเนี่ยนะฮะ ขณะที่คุณอนุชาบุรพชัยศรีนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่านายกให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างจริงจัง และได้มีการมีข้อสั่งการเพิ่มในการยกระดับมาตรการในระดับพื้นที่ และขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยโดยในอนาคตอาจจะมีเรื่องของการลดเรื่องการขนส่งมีแผนตามมา